สวัสดีค่ะ โอเค <coughs> วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Minecraft ค่ะ ใน <laughs> วันไม่เกี่ยวค่ะใน EP ที่2นะคะ ก็ไปเล่นกันเลยค่ะ อุ้ย เอ้ยกดถูกแล้ว อุ้ย เอาหน่อยเลยโอเค ก็เมื่อวานเป็น EP 1ใช่ไหมแล้วก็เลยจะมี EP 2แล้วก็มาสร้างกันต่อเลย อุ้ยตกใจ มาของเคส ที่จริงเราก็ทำแล้วแหละ แต่ มันเป็นอย่างเงี้ยดูให้ดู โลดี ลาเลลูยาเลลูเลลูยาเลลูเลลูยาเลลูเลลูยา เนี่ย <laughs> สร้างแบบ เนี่ย จูจี จูจี ก็เป็นรูธรรมดา ธรรมดา มีใครเป็นรูประเบิด แล้ว AMC มันก็มาอยู่ตรงนี้ นี่เอาดาบด้วย มาฆ่า MC กัน นี่นี่ นี่ไง จะเดินไปทำไม นี่ โอเค โอเค ไปสร้างกันต่อเลยนะ คัน เฮ้ยตอนกลางคืนแล้ว เดี๋ยวไปนอนก่อน ทุกคนนี่มีน้องหมา ด้วยน่ารัก โอเค ไปนอนดีกว่าเนาะ ไม่ถนัด มาเตียงนี้เนี่ย น้องหมาเรานี่เยอะมากเยอะเป็นหมาสัตว์ พอแล้ว แล้วก็ไปทำงานกันหนึ่ง แป๊บนึงนะ อยู่ในเอาประตูอยู่นี่ โอเค อุ้ย <laughs> เรื่องนี้นี่เองมองไม่เห็น
ไม่รู้ขวดน้ำผึ้งว่า ไม่รู้ของใครเอามาน้ำผึ้งเลย
ไม่รู้
ทำไมถึงไม่รู้
แม่ก็ไม่รู้ไง
แล้วทำไมถึงไม่รู้
ก็ไม่รู้ไง
แล้วทำไมอ่ะ
ก็มาอยู่บ้านไง อยู่คุณแม่เราด้วย รู้ไหม
คืออะไรเนี่ย
ฮะ อะไร สร้างบ้าน สร้างบ้านขนม
โอ้โหโค้ก อือหือ
ประมาณ3ชั้นแล้วกันนะคะทุกคน
แล้วกลางคืนเอาอะไร
มีอะไร
จะได้ไปเซเว่นมาเลย
ก็มีอะไรล่ะ
ก็เซเว่นมีอะไรล่ะเอ่ย
ก็มีอะไรอ่ะมีแต่แฮมไง
อืม
แล้วก็เอาแฮมไงก็เอาไส้กรอกไงเอาไส้กรอกดีกว่า
กล่องที่เป็นยาวๆนะ
ใช่ เฮ้ยอยากกินไส้กรอกแดจังเลย <laughs> เราคุยกับแม่นะคะ
เกงบ้านเสร็จหรือยัง
เจอแล้ว แล้วก็เอาเนยขาวนะคะมานะคะนี่ เราจะเอามาปิด ดูดูดูดุมดูดูดุม ดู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  ดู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  ดู
ยังไม่ได้เลิกเลย
เลิกอะไร โอ้ยน้องกระต่ายมอง น้องกระต่ายมองคนค่ะ บ้านใหญ่อลังการงาน ไม่บอก ไม่บอก
โอ้ รีบไปกี่โมง
ไม่รู้ตอนที่มาคุยอ่ะกับน้องเอ๋ยอ่ะ
เก่ง ขายของไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องนะคะ
เก่งไปขายครัวก่อน
ไม่ต้อง ไปเสียใจไม่ต้องไปสนใจ
เฮ้ย ไปขายครัวไหม
นะคะ ไม่ต้องไปสนใจ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเลยก็ฮัลโหลแม่ลงเด็ก
ฮัลโหล โทรศัพท์มาไม่ดีอ่ะ
เรียกว่าของมาเหมือนเรื่องของน้องเอ๋ยมากในโทรศัพท์อะ
ไอ้นั่น
ใครโทรมา
เก่ง
โอ้ย
เออไปขายครัวก่อ
ไม่ต้องไปสนใจนางนะคะ
เออ ถ้าเก่งไปพี่จะไปสายๆหน่อย เออ โทรศัพท์มันไม่ดี ได้ยินยังได้ยินยัง
โอเคโอ้โหมืดตึ๊บ
เก่ง โทรศัพท์ไม่ดีว่ะ ได้ยินไหม
เฮ้ยน้ำยังไม่อาบเลย
นี่
ที่เดิม แล้วเอาหมอนโต๊ะทิ้งทำไมนั่นน่ะ
ใครจะเอาไปกิน
ตอนเย็นนี้ไม่มีอะไรกินเลยในกับข้าว
ผัดถั่วซื้อถั่วไว้เมื่อเช้าแล้ว ผัดแต่หมูอ่ะ
มันอันมืดนิดนึง
น้ำพริกคือกระเทียมใส่นั่นน่ะ นี่ ข้าวผัดมันยังไม่หมดเหรอ
ให้มาพูด หมดยังมะ
นี่
ข้าวผัดอะ
ผัดถั่วใส่หมู
แล้วก็มาประตูโซโหเดมเลยแหละแล้วว่าคลิปนี้ยาวแน่
เมื่อเช้าก็ซื้อ วันดีซื้อข้าวเหนียวให้นิด10 บาทนะกินหรือเปล่า
ขอถึง EP 3ได้ไหมอ่ะหนู
ปลากระป๋องอีก2 กระป๋อง
นี่ปลาขอ
ซื้อปลากระป๋องมา
สักไปเสร็จนะคะเดี๋ยวเราตกแต่ง EP 3นะ มันก็มันนอนมาก
เอาข้าวเหนียวมาเดี๋ยวผัดถั่วให้ถ้วยนึง ปวดท้องปวดไส้เป็นที่อะไรก็ไม่รู้ท้องอ่ะ ท้องหลังไหนด้วยนะ ท้องจะร้อน
น้อยว่าไง
อะไร
ให้ตังค์ไปแล้ว
ให้ไปแล้วเมื่อเช้า
พูดเลยไหม
พูดอะไร พูดอะไร ให้ไปแล้ว อันนี้ก็ไปนานเนี่ย
เที่ยง
มามันก็ไป
อืม
ให้ตามไปเปล่าเขาจะเอา100 หนึ่ง
100เนี่ยให้แต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็ให้รายอาทิตย์ไปแล้ว300
จะรีบให้มาทำไม
ให้ไปเถอะ
นี่
พ่อมันไม่มาเรามาให้เย็นนี้
โอ้
นั่งใช้เอง
ยมีเสียงรบกวน
ไม่รู้มันก็หมดพอดีที่มันมา
ขอสองเสียงก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับ
เขากลับมาถึงให้ติ๋วเดินเข้ามาตกใจเลยโต๊ะ
อะไรนะ
ผมหัวเหน่งเหน่งนี่นะ
โอ้โหหนึ่งมาไง
subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิป
หันมาตกใจเลย
นี้ บ๊ายบายค่ะ
ขึ้นลง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บ
อ๋อให้ไปดูน้ำ มาดูมันหรือยังอ่ะ
ไม่